สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิงจะมารีวิวเก้าอี้นั่งทำงานของมิงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเก้าอี้นั่งทำงานเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นของ Bewell นะคะ รุ่น FROZEN ค่ะเขาเนี่ยมาพร้อมพนักพิงนะคะ Ice Mate ค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยนั่งสบายหลังนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนหลังด้วยค่ะ ช่วยให้เรานั่งสบายได้ทั้งวันค่ะ มีฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่สูง 150-170 เซนติเมตรค่ะ เพราะว่าเขานั่งเนี่ยแล้วเท้าไม่ลอยค่ะ ตัวมิ้งนะคะสูงประมาณ 165 ค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากที่จะเป็นเก้าอี้สุขภาพแล้วเนี่ยเขายังออกแบบดีไซน์ออกมาให้เป็นสไตล์มินิมอลค่ะ เข้ากับการแต่งบ้านของเราได้มากขึ้นค่ะ มาดูกันค่ะว่า Bewell เนี่ยเขามีคุณสมบัติหลักๆอะไรบ้าง ทำไมเราถึงจะต้องซื้อเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ Bewell FROZEN นะคะ เขาเป็นเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพค่ะ เขามาพร้อมกับนวัตกรรมพนักพิงหลังนะคะ iMesh Backrest ค่ะ ซึ่งเป็นพนักพิงตาข่ายแบบเย็นค่ะ ช่วยให้นั่งแล้วก็ไม่ร้อนหลังนะคะทำให้เราเนี่ยนั่งทำงานได้เย็นขึ้น สบายขึ้น ไม่อึดอัดค่ะ ใครที่ขี้ร้อนนะคะ เหงื่อเต็มหลังเนี่ย เก้าอี้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีที่วางแขนแบบ 3D ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถปรับขึ้นอย่างนี้ได้นะคะ ปรับลงได้ค่ะ พอปรับขึ้นแล้วเนี่ยเขายังปรับเข้าหาตัวแบบนี้ก็ได้ หรือปรับออกข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะคะ จะดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะดึงลงอย่างนี้ก็ได้นะคะทำให้เวลาที่เรานั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมนะคะ นั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยตำแหน่งของข้อศอกที่วางเนี่ยจะพอดีค่ะ บ่าไหล่เนี่ยไม่ยกไม่เกร็งนะคะ จะนั่งท่าไหนเนี่ยก็ไม่เมื่อยไหล่เมื่อยแขนแน่นอนค่ะ ตรงส่วนของพนักพิงนะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยไม่ให้ร้อนหลังแล้ว เขายังมีที่ช่วยรองรับหลังส่วนล่างเป็นรูปตัวยูด้วยค่ะทำให้เวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยจะมีตัว support ค่ะ ดันพนักพิงหลังส่วนล่างเนี่ยทำให้หลังของเรานะคะ ตั้งตรงไม่โค้งงอค่ะ นั่งไม่ปวดหลังนะ พร้อมปรับขึ้นลงได้อย่างอิสระค่ะตรงส่วนพนักพิงนะคะ ที่คอของเราตรงนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นปรับลงปรับองศาได้นะคะ ให้พอดีกับสรีระคอของเราค่ะ นี่ปรับขึ้นปรับลงเลื่อนดูนะคะว่าให้เข้ากับ ระดับตำแหน่งของเรานะคะ ว่าเราอยู่ในจุดไหนแล้วสบายนะคะ ทีนี้เนี่ยนอกจากปรับขึ้นปรับลงนะคะ เขาก็ยังเอียงได้ค่ะ หักลงมาได้ เอนไปข้างหลังได้นะคะ ก็เวลาปรับนะคะ ก็ลองปรับดูตามส่วนสูง แล้วก็รูปร่างของเราเลยนะคะ จะได้นั่งสบายๆค่ะ ตัวพนักพิงนะคะ เขาสามารถปรับเอนได้นะคะ ได้ที่ 100 องศาถึง 126 องศาค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะ เหมาะสำหรับเวลาที่เราอยากเอนหลังพักผ่อนนะคะ หรือว่าจะนั่งดูซีรีส์นะคะ หรือว่าจะนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ค่ะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่ปรับตรงนี้ค่ะ ปรับเสร็จเนี่ยก็กดล็อกเอนได้นะคะ สะดวกสบายมากค่ะ ถ้าเราอยากปรับกลับนะคะ ก็กดกลับค่ะ แล้วก็กดล็อกเอนนะคะ ง่ายมาก ตัวเบาะของเขานะคะ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ค่ะ เพื่อให้พอดีกับสรีระเรานะคะ เราเนี่ยจะได้นั่งให้เต็มก้นนะคะ แล้วก็พอดีกับข้อพับเข่าของเราค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ปวดขาไม่ปวดหลังนะคะ เป็นไหมคะที่เวลาที่เรา นั่งเก้าอี้ที่มีความสูงมากเกินไปเนี่ยปลายเท้าเราจะลอยจากพื้นนะคะ พอปลายเท้าลอยจากพื้นเนี่ยก็จะทำให้เรานั่งแล้วไม่สบายค่ะ พอนั่งไปนานๆเนี่ยก็จะเมื่อยนะคะ แต่เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันปรับเก้าอี้ขึ้นแบบนี้ ลดเก้าอี้ลงแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะนั่งได้เต็มก้นนะคะ แล้วก็นั่งได้เต็มฝ่าเท้าค่ะสำหรับคนที่มีความสูง 150-170 ค่ะ ตัววัสดุของเขานะคะ เห็นแบบนี้นะเขาทำมาจากอลูมิเนียมค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เก้าอี้ Bewell FROZEN ตัวนี้นะคะ เขารับประกันนานถึง 3 ปีด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันเรื่องสำคัญสุดๆค่ะ ก็คือราคาค่าตัวของน้องเขานะคะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยราคาเต็มเขาอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะ แต่ว่ามิ้งเนี่ยซื้อใน Shopee นะคะ ได้ราคาลดครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ก็เหลือแค่ 8,449 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ราคาส่วนลดนะคะ จากลิงก์ที่มิ้งวางไว้ให้ใต้คลิปได้เลยค่ะหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะลองนั่งดูก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะนั่งแล้วเนี่ยสบายจริงหรือเปล่าอย่างที่มิ้งพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะคะ ได้ที่ช็อปของ Bewell ทั่วประเทศเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเก้าอี้นั่งทำงานดีๆนะคะ สักตัวหนึ่งนะแบบนี้นะ ก็ลองดูตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มิงก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิงฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ นั่งสบายมาก